ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญา สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างภาพลวงตาของอำนาจ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ผู้นำหลายคนเลือกใช้ในการควบคุมฝูงชน หรือการทำให้ผู้คนเชื่อฟังโดยไม่ใช้วิธีการบังคับตรงๆแต่เป็นการใช้กลยุทธ์ที่แยบยลสร้างความรู้สึกในจิตใจของผู้ติดตาม ให้รู้สึกว่าตนเองจำเป็นต้องเชื่อฟังและยอมทำตามสิ่งที่ผู้นำพูดเทคนิคเหล่านี้มักถูกใช้ในการจัดการฝูงชนทั้งในที่ทำงานในวงการธุรกิจการเมืองและแม้แต่ใน ชีวิตประจำวันโดยการสร้างภาพรวมของอำนาจเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เพราะไม่ได้พึ่งพาอำนาจที่แท้จริงแต่เป็นการทำให้ผู้ฟังเชื่อว่าผู้นำนั้นมีอำนาจ หรือมีความสามารถที่เหนือกว่ามาเริ่มกัน ที่เทคนิคแรก ซึ่งคือการใช้ภาษากายที่ส่งผลต่อความคิดของคนอื่นเทคนิคแรกคือการใช้ภาษากายที่สื่อถึงความมั่นใจ และความน่าเกรงขามผู้นำที่ใช้เทคนิคนี้จะรู้จักการควบคุมท่าทางของตนเองเช่นการยืนตัวตรงการใช้สายตาที่มั่นคง และการแสดงภาษากายที่ ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าผู้นำนั้นมีความมั่นใจ และมีความสามารถการใช้ภาษากายนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของอำนาจ โดยที่ผู้นำไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดในการอ้างถึงอำนาจของตนเองเลยตัวอย่างเช่น การยืนตัวตรง และไม่วอกแวกขณะสนทนากับฝูงชน หรือการใช้สายตาที่มั่นคงเมื่อมองไปยังผู้ฟังวิธีเหล่านี้ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าผู้นำมีความมั่นใจ และมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของอำนาจ โดยไม่ต้องพึ่งพาคำพูดมากมายการใช้ ภาษากายยังช่วยทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าผู้นำมีความมั่นคง และมีความน่าเชื่อถือมากกว่าผู้ที่ไม่ควบคุมภาษากายของตัวเองได้ดีการแสดงความมั่นคง และมั่นใจผ่านภาษากายเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความน่าเกรงขาม และความเคารพจากผู้ฟัง โดยที่ผู้นำไม่ต้องบังคับหรือใช้อำนาจตรงๆเลยเทคนิคที่สองคือการใช้คำพูดที่สร้างความรู้สึกของการมีส่วนร่วมผู้นำที่เชี่ยวชาญในการสร้างภาพลวงตาของอำนาจจะรู้จักการใช้คำพูดที่ทำให้คนฟังรู้สึก ว่าพวกเขามีส่วนร่วม หรือมีความสำคัญในสถานการณ์นั้นๆ ตัวอย่างเช่น การใช้คำพูดเช่น เราจะผ่านไปด้วยกันหรือเราทุกคนมีบทบาทในความสำเร็จนี้ คำพูดแบบนี้สร้างความรู้สึกว่าผู้นำไม่ใช่เพียงผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และพร้อมที่จะแบ่งปันความสำเร็จกับคนอื่น การสร้างความรู้สึกของการมีส่วนร่วม ช่วยให้คนฟังรู้สึกผูกพันกับผู้นำและยอมทำตามเพราะรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนสำคัญของกลุ่มการทำให้ผู้ฟังรู้สึก ว่าตนเองมีบทบาทและมีความสำคัญทำให้ผู้นำได้รับความร่วมมือและความเชื่อมั่น โดยไม่ต้องใช้การบังคับวิธีนี้ทำให้ฝูงชน หรือผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขามีค่าและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจหรือการก้าวไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ซึ่งสร้างความผูกพันทางจิตใจกับผู้นำ และทำให้พวกเขาพร้อมที่จะเชื่อฟัง และสนับสนุนผู้นำ โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยอำนาจบังคับ แต่อย่างใดเทคนิคที่ สาม คือการใช้การประกาศความสำเร็จ หรือการสร้างภาพลักษณ์ของความสามารถผู้นำที่ ต้องการสร้างภาพลักษณ์ของอำนาจมักจะใช้เทคนิคนี้ โดยการแสดงความสำเร็จ หรือความสามารถของตัวเองอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจ และเชื่อว่าผู้นำนั้นมีความสามารถที่พิสูจน์ได้แล้ว ตัวอย่างเช่นการกล่าวถึงผลงานที่เคยทำสำเร็จ หรือการใช้ภาษาที่สื่อว่าตนเองเป็นผู้ที่มีประสบการณ์หรือเชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ การที่ผู้นำแสดงถึงความสามารถหรือความสำเร็จก่อนหน้าช่วยให้คนฟังเกิดความเชื่อมั่น และรู้สึกว่าผู้นำมีความน่าเชื่อถือ และควรให้ความเคารพเทคนิคนี้ช่วยให้ผู้นำสร้างภาพลักษณ์ของอำนาจ โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการบังคับคนฟังจะรู้สึกว่าตนเองกำลังเชื่อฟังผู้ที่มีความสามารถ และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือการสร้างภาพลักษณ์ของความสามารถและความสำเร็จ ยังช่วยสร้างความรู้สึกกอของความเป็นผู้นำที่เข้าใจสถานการณ์ ซึ่งทำให้ผู้คนพร้อมที่จะเชื่อฟัง และให้ความเคารพโดยไม่ต้องอาศัยการบังคับหรือการใช้อำนาจแต่อย่างใดเทคนิคที่สี่คือการใช้คำสั่งหรือข้อแนะนำแบบแฝงภายใต้ความหวังดีผู้นำที่มีความชำนาญในการสร้างภาพลวงของอำนาจมักใช้คำพูดที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคำแนะนำหรือคำสั่งที่ได้รับเป็นสิ่งที่ดีต่อพวกเขาเองเช่นคำพูดที่สื่อถึงการปกป้องหรือการให้โอกาสตัวอย่างของเทคนิคนี้คือการพูดว่าฉันแนะนำให้เธอทำแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของเธอเอง หรือทำแบบนี้จะดีกับเธอมากกว่า การใช้คำพูดแบบแฝงภายใต้ความหวังดีทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้นำต้องการนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง และควรทำตามโดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับเทคนิคนี้สร้างภาพรวมของอำนาจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะทำให้คนฟังเชื่อว่าผู้นำเป็นคนที่ห่วงใยและมีความปรารถนาดี ซึ่งมอทำให้พวกเขารู้สึกว่าควรเชื่อฟังและทำตามเพื่อความปลอดภัย หรือความสุขของตัวเองวิธีการนี้ทำให้ผู้นำสร้างอำนาจในการควบคุมฝูงชนได้ โดยไม่ต้องใช้การบังคับหรือข่มขู่แต่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าการทำตามเป็นสิ่งที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอย่างแท้จริงเทคนิคที่ ห้า คือ การสร้างภาพลักษณ์ของการมีวิสัยทัศน์ และเป้าหมายที่ชัดเจน ผู้นำที่มีอำนาจมักแสดงความชัดเจนในวิสัยทัศน์ และเป้าหมายของตนเองอย่างชัดเจน และกระตุ้นให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเป้าหมายนี้เป็นสิ่งที่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ตัวอย่างของเทคนิคข้อนี้คือการกล่าวถึงเป้าหมายระยะยาวที่สามารถนำพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จร่วมกันการแสดงความมุ่งมั่นในเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าผู้นำมีความแน่วแน่และมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่กำลังทำการสร้างภาพลักษณ์ของการมีเป้าหมายทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า ตนเองควรทำตามผู้นำ เพราะผู้นำมีวิสัยทัศน์ที่มั่นคง และสามารถพาผู้เขาไปสู่จุดหมายที่ต้องการในการสร้างภาพลักษณ์นี้ช่วยให้ผู้นำได้รับความเชื่อถือจากผู้ฟัง และสามารถควบคุม หรือชักจูงให้คนอื่นเชื่อฟัง โดยไม่ต้องใช้การบังคับอย่างชัดเจนทั้งหมดนี้คือเทคนิคที่ผู้นำใช้ ในการสร้างภาพลวงของอำนาจที่ทำให้ผู้ฟังเชื่อฟัง และให้ความเคารพโดยไม่รู้สึกว่า ตนเองถูกบังคับการรู้เท่าทันเทคนิคเหล่านี้ ช่วยให้เรามองเห็นการใช้จิตวิทยาในการชักจูงได้ดีขึ้น และทำให้เราตัดสินใจอย่างมีสติ และมีอิสระเทคนิค ทั้ง ห้า ข้อนี้เป็นวิธีการสร้างภาพลวงของอำนาจที่ผู้นำหลายคนใช้เพื่อชักจูง และควบคุมฝูงชนอย่างแยบยลและโดยไม่ใช้การบังคับตรงๆแต่สร้างความรู้สึกว่าผู้ฟังควรเชื่อฟังด้วยความเต็มใจ การเข้าใจกลยุทธ์เหล่านี้ช่วยให้เรามีสติ และมองเห็นว่า เรากำลังถูกจูงใจอย่างไรการรู้เท่าทันการสร้างภาพลวงของอำนาจช่วยให้เรามีอิสรภาพในการตัดสินใจ และไม่ตกเป็นเหยื่อของจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่การมีสติ และความเข้าใจในเทคนิคเหล่านี้ช่วยให้เราเป็นคนที่มีความมั่นคงในความคิดของตนเอง และมีอิสรภาพทางความคิดอย่างแท้จริง